โอมเป็นไงบ้างครับวันนี้แฟนคลับมากันอย่างล้นหลามเลย
โอ้วันนี้ก็รู้สึกตื่นเต้นครับตื่นเต้นที่แบบว่าเป็นครั้งแรกด้วยที่มาแบบลงเรือเหมือนแฟนมิตเล็กๆของละครเพื่อรายการนะครับผมแล้วก็แบบมีกิจกรรมต่างๆไม่ว่าจะเป็นทานอาหารด้วยกันแล้วก็ร้องเพลงทำกิจกรรมอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็โอ้ยหวังว่าวันนี้คงจะสนุกมากๆแน่นอนครับผม
ในส่วนของในส่วนของโอมไม่ได้เจอแฟนคลับแบบนี้มานานแค่ไหน
โอ้จริงๆเราถามว่านานแค่ไหนเราเจอกันบ่อยนะครับแต่ว่าก็แบบไม่ได้ถี่มากเท่าไหร่แต่เวลาที่เราเจอกันอ่ะผมว่าจะมีค่าเสมอเพราะว่าด้วยความที่แบบเขาตั้งใจออกจากบ้านมาหาเราอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็แบบดีใจที่วันนี้เราได้เจอเขาอีกอะไรครับผม
อืมเขามีความ
ทุกครั้งที่เจอกันมันมีความพิเศษอะไรไหมแบบว่าแฟนคลับเขาจะมีอะไรให้เรา
โอ้ยเขาคาดการณ์ยากได้เสมอครับผมเหมือนแบบมีอะไรให้ให้ผมได้เซอร์ไพรส์ได้ตลอดเวลาบางทีแบบวันนี้อย่างเขาวันนี้แต่งตัวสวยเป็นพิเศษอ่าในขึ้นเรือแต่งตัวสวยพิเศษก็แบบเอ้ยเราก็ว้าวกับเขาเราก็ยืนต้อนรับเขาเมื่อกี้ครับผม
เออ เออแล้วยังส่วนมากเขาจะมีอะไรมาฝากถ้ามาเจอโอมอย่างเงี้ยของฝากของเรา
ใช่ โอ้ของฝากไม่พอยังเอาแบบทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นคำพูดคำจา
เออ
ไปหาคำคมมาไปหาของที่เราชอบกินมาทุกอย่างแบบสนับสนุนเราหมดอยากให้เราได้ได้ทานได้กินได้ได้ยิ้มได้หัวเราะอะไรครับผมน่ารักมากครับน่ารักมาก
อืม
จริงๆเราดูแลเขายังไงบ้างแฟนคลับแบบว่าเพื่อจะให้เขาแบบติดตามเราไปเรื่อย
ดูแลยังไงเขาดูแลง่ายครับผมเราเราแค่ทำให้เขา
ดูแลง่าย ดูแลง่าย
<laughs> ดูแลง่าย
ไม่ดื้อไม่ดื้อ
เขาเขาไม่ดื้อเขาไม่ดื้อแล้วเขาเป็นคนน่ารักที่แบบเราก็แค่ทำให้เขายิ้มมอบความสุขด้วยความจริงใจของเราไปไม่ว่าจะทำด้วยอะไรก็ตาม
ๆมีความกดดันไหมเพราะแฟนคลับมันเยอะขึ้นเราอาจจะวางตัวโน่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ถามว่ากดดันไหมไม่ไม่ได้กดดันขนาดนั้นเพราะว่าเราเราก็เราทำทุกอย่างด้วยความจริงใจซะมากกว่า
ความยิ่งเยอะยิ่งมีความสุขเหรอ
ดีกว่าแล้วก็แบบ ยิ่งเยอะถามว่าปริมาณไม่ได้สำคัญกับเราเท่าไหร่เราแค่แบบอยู่แล้วแล้วเรามีความสุขก็น่ารักก็โอเคแล้วครับผม
แต่รู้สึกไงว่าปริมาณมันไม่ลดลงเลยนะตั้งแต่ซีรีส์จบจนมาเล่นละครเรื่องนี้คนก็ยังตามมาช่วยกันติดเทรนด์ทวิตเตอร์ให้
อ๋อ ก็ก็ดีใจครับผมก็ดีใจที่ที่แฟนๆยังให้การ support อยู่ก็ขอให้อยู่กันไปอย่างนี้เรื่อยๆครับผมเดินไปพร้อมๆกันอย่างนี้ก็น่าจะโอเคครับ
อืมอืมอืมอย่างพอเราเล่นเรื่องนี้เขามี feedback ยังไงบ้าง
เขาก็มีการแบบมีทรงมีแซวว่าแบบเอ้ยพี่ผาเมืองแบบคิ้วผูกโบกันตลอดเวลาแบบด้วยความที่เราเป็นคนเครียดเราเป็นคนแบบเป็นคนจริงจังกับการใช้ชีวิตอะไรครับผมแล้วก็
เออ ผมจะผม
มีการมาเล่นเทรนทวิตให้มีการแบบเหมือน support เราอย่างเงี้ยครับผมเขาน่ารักมากเขาน่ารักจริง
รู้สึกไงพอแบบพอมันไม่วายก็สามารถติดเทรนด์ได้อะไร
ๆ โอ้ยก็นี่แหละครับเป็นความน่ารักของเขาที่แบบเขาคอยให้กำลังใจเราอยู่ตลอดเนี่ยอย่างมางานวันนี้ผมก็ ผมคาดว่าเขาก็น่าจะแบบ มีส่งเสียงกรี๊ดมาบ้างอ่าถ้าไม่กรี๊ดนะเดี๋ยวตีเลยอ่าหยอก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 
อ่า เห็นว่าบัตรนี่คือขายหมดตั้งแต่เปิดเลย
ก็ค่อยๆครับผมค่อยๆเพราะว่างานนี้ก็อย่างที่บอกว่าเป็นเป็นงานที่แบบเอ้ยแฟนๆงานใหม่ที่ยังไม่รู้ว่าต้องไปเจออะไรอ่าแต่แต่ก็ขายหมดเรียบร้อยแล้ววันนี้ก็ได้มาปาร์ตี้กันปาร์ตี้อยู่บนเรือสำราญ
อืม
on cruise ด้วยกัน
อืม อย่างวันนี้โอมยังกดดันอยู่ไหมเพราะหลายคนยังคาดหวังว่าเราต้องเป็นพระเอกเบอร์หนึ่งของช่องอยู่
ได้ครับ โอ้ยอย่าคาดหวังจากผมเลยครับผม <laughs> ผมก็ก็จะทำให้เต็มที่ที่สุดครับผมจะทำให้เต็มที่จะค่อยๆพัฒนาตัวเองต่อไปเรื่อยๆซะมากกว่า
อืม
เราโอเคกับเราโอเคกับ
มันทำให้เรา
feedback ที่แบบมันกลับมาเท่านี้อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อโอเคครับโอเคคืออย่างที่บอกว่าถ้าเขาแบบเขารักเราเขา support เราเราก็แบบพร้อมที่จะตั้งใจทำงานต่อไปเรื่อยๆอะไรครับผม
อืม มันกลายเป็นมิติใหม่ของช่องเลยเนอะที่แบบว่ามีแฟนคลับมาตามอย่างนี้เลย
โอ้ก็
เราเป็นคนแรกเลย
มีทีมไม่ถึงกับขนาดนั้นฮะอ่ะก็อาจจะมีมีอย่างนี้มาตลอดอยู่แล้วแต่ว่าเราก็แบบเราก็เหมือนประสบเปิดประสบการณ์เราด้วยเหมือนกันที่แบบเอ้ยเวลาเราทำงานของบริษัทหรือของช่องเฮ้ยเขาก็คอย support เราเราก็ดีใจที่แบบเอ้ยอยากให้เขาอยู่อย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆเราอบอุ่นดีจังเลยครับผม
เออ แล้วถ้าพี่ถามว่าเรากดดันมาที่เราจะเป็นพระเอกความหวังของช่อง
กดดันไหมเราพยายามไม่กดดันตัวเองซะมากดีกว่า
เออ
เราก็ค่อยๆค่อยๆเรียนรู้จากรุ่นพี่ค่อยๆเก็บชั่วโมงบินต่อไปเรื่อยๆอะไรครับผม
เออ
ใช่
มันทำให้รู้สึกว่าละครเรื่องต่อไปเราต้องเลือกให้มันดีกว่ามาเดิมไหมหรือเลือกยังไงให้โดนใจแฟนๆเพื่อจะ support ต่อไป
เลือกยังให้โดนใจแฟนๆ ผมคิดว่า
พระเอกของช่อง
ผู้ใหญ่เนี่ยเขาได้เลือกมาให้เราอย่างอย่างถี่ถ้วนแล้วว่าเอ้ยเราเหมาะสมกับบทไหนแล้วก็เราก็จะดูอีกทีว่าเอ้ยถ้าเรารับบทนี้แล้วเนี่ยเราจะเราจะโอเคสำหรับเราไหมเราจะถูกถูกแบบถูก character ไหมอะไรครับผมผมว่าเราต้องเลือกทุกอย่างให้ให้มันดีที่สุดนะครับผม
เวลาเราแบบพอมาอยู่จุดเนี้ยเป็นความคาดเป็นความหวังของช่องเป็นอะไรเงี้ยเวลาจะทำงานอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกยังไงบ้าง
อืม
โอ้ยก็
มันต้องละเมียดในการเลือกหรือ
เออมัน
ใช่
มันต้องแบบละเอียดแค่ไหน
จะต้องอะไร
คือด้วยความที่เราเราเป็นคนที่ตั้งใจทำงานอยู่แล้วเราเวลาเราจะทำอะไรเราต้องไปให้สุดทำให้สุด
อืม
ถ้าเราแบบถ้าเราทำเหยาะๆแย่ๆไปมันก็เหมือนแบบ ทุกคนเขาเขาคาดหวังกับเราไหมเขาอาจจะคาดหวังแต่เราก็ต้องทำเต็มที่ในสุดความสามารถของเราครับผม
อืมไม่ถึงกับกดดัน
ไม่จะพยายามไม่กดดันตัวเองเพราะถ้ากดดันตัวเองเนี่ยเราจะทำให้แบบ
เออ
รู้ได้ก็มี
เราเหมือนจะ drop ลงอะไรครับผมผมก็พยายามแบบสบายๆครับ
แต่บ้านหลังนี้ยังอบอุ่นสำหรับโอเออ
อบอุ่นเสมอครับผมอบอุ่นเสมอคือ เดี๋ยวนี้โลกเปิดแล้วโลกเปิดแบบบริษัทก็เปิดหาทุกคนแบบเป็นพันธมิตรหากันหมดอะไรครับผมใช่
อืม บอกให้ช่องแปดจะทำเรื่องวายอะไรอีกเนาะ
เรากลัว
โอ
เขามีเปรย้ๆกับเราไหม
ยินดีครับตอนนี้ก็เหมือนแบบมีมีคิดโปรเจกต์ใหม่อยู่ตลอดเพราะว่าด้วยความที่องค์กรของเราคือแบบหาอะไรทำที่แบบแปลกใหม่ตลอดเวลาไม่แน่ไม่แน่ถ้าแฟนๆให้กระแสตอบรับดีก็อาจจะมีอะไรแปลกๆใหม่มาก็ได้
แต่วายช่องแปดอาจจะแบบรุนแรงหน่อยนะแบบแซ่บๆหน่อย
โอ้อันนั้นก็ต้องต้องดู target ครับต้องดู target ตอนนี้ผมอาจจะเป็นแบบอาจจะไม่รุนแรงขนาดนั้นนะเป็นคนใสๆ
เอา จ้ะใส่
ไสยศาสตร์อ่า
จ้ะ
ขอบคุณแฟนๆที่เขาติดตามเรามาตลอด
ครับผมก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนนะครับที่ให้การ support ตัวโอมนะครับแล้วก็ละครผู้ราติการมาโดยตลอดอ่าวันนี้ก็งานนี้ก็ผมคิดว่าสนุกแน่นอนนะครับผมแล้วก็ขอบคุณแฟนๆที่ให้การตอบรับอย่างดีมาโดยตลอดและอยู่กันไปอย่างนี้นานๆนะครับขอบคุณครับ